สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bike Vibe ช่องที่จะพาทุกคนไปอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับโลกมอเตอร์ไซค์ทั้งในและต่างประเทศ วันนี้เรามีสุดยอดซูเปอร์ไบค์รุ่นพิเศษที่หลายคนรอคอยมาพูดถึงกัน มันคือ Aprilia RSV4 X-GP 2026 ที่เพิ่งถูกเปิดตัวและสร้างกระแสความฮือฮาในวงการทันทีสำหรับคนที่รักความแรงความเร็ว และเทคโนโลยีระดับสนามแข่งคันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่น่าสนใจที่สุดของปีนี้เลยทีเดียว เริ่มจากการดีไซน์ Aprilia ยังคงรักษาเอกลักษณ์ความดุดันของตระกูล RSV4 เอาไว้ครบถ้วนแต่ในเวอร์ชัน X-GP นี้มีการอัปเกรดทั้งงาน fairing คาร์บอนไฟเบอร์ที่เบาและแข็งแรงขึ้น รวมถึงเส้นสายที่ได้แรงบันดาลใจจากรถแข่ง MotoGP ทำให้ไม่ใช่แค่ดูดุดันแต่ยังถูกออกแบบมาเพื่อการรีดสมรรถนะในทุกโค้งทุกทางตรง ระบบอากาศพลศาสตร์หรือ Aerodynamic ได้รับการปรับใหม่ มีวิงเล็ตขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มแรงกด ทำให้รถเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นเมื่อต้องวิ่งด้วยความเร็วสูง สำหรับขุมพลังนั้น Aprilia RSV4 X-GP 2026 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ V4 ขนาด 1,099 ซีซีที่ผ่านการปรับแต่งใหม่ให้รีดแรงม้าได้มากกว่า 230 แรงม้าเรียกได้ว่าพร้อมสำหรับการใช้งานในสนามแข่งจริงๆ แต่ยังคงสามารถใช้งานบนท้องถนนได้ตามกฎหมาย เครื่องยนต์ถูกจูนมาให้ตอบสนองได้รวดเร็ว คันเร่งไฟฟ้าถูกปรับให้มีความแม่นยำสูง ทำงานร่วมกับระบบ IMU 6 แกนที่ช่วยควบคุมระบบ Traction Control Wheelie Control Launch Control และระบบเบรก ABS ที่ปรับได้หลายระดับทำให้ผู้ขี่สามารถเลือกการควบคุมได้ตามสภาพถนนหรือสไตล์การขี่ ระบบเกียร์ก็พิเศษไม่แพ้กันเพราะใช้เกียร์ Quick Shifter รุ่นใหม่ที่เปลี่ยนได้รวดเร็วและนุ่มนวล โดยไม่ต้องกำคลัตช์ทั้งขี่ในสนามหรือบนถนนก็ได้feeling การเปลี่ยนเกียร์ที่ต่อเนื่องและสนุกสนาน โครงสร้างเฟรมอลูมิเนียมยังเป็นเอกลักษณ์ของ RSV4 ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรงและน้ำหนักเบา แต่ในรุ่นนี้มีการปรับองศาและจุดศูนย์ถ่วงใหม่เพื่อให้เข้าโค้งได้มั่นใจยิ่งขึ้น ช่วงล่าง Öhlins รุ่นล่าสุดที่ปรับไฟฟ้าได้เต็มรูปแบบ ช่วยให้สามารถปรับค่าความแข็งอ่อนตามสภาพถนนได้แบบเรียลไทม์ นี่คือเทคโนโลยีที่ดึงมาจากสนามแข่งมาใส่ในรถถนนเต็มเต็มด้านระบบเบรกใช้ Brembo Stylema R Caliper ที่ให้แรงหยุดมหาศาล มาพร้อมดิสคู่ขนาดใหญ่ด้านหน้า ทำให้มั่นใจได้ว่าแม้ใช้ความเร็วสูงก็สามารถชะลอได้อย่างปลอดภัย สำหรับใครที่ชอบเทคโนโลยีดิจิทัลก็ไม่ผิดหวัง เพราะหน้าจอ TFT ขนาดใหญ่มีระบบเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน สามารถดูข้อมูลการขี่สถิติการทำเวลาหรือปรับโหมดการขี่ได้สะดวกผ่านแอปพลิเคชัน รวมถึงมีระบบ GPS Lap Timer สำหรับคนที่อยากเอารถไปลงสนามทดสอบความสามารถจริงๆ ในเรื่องของเสียงเครื่องยนต์ Aprilia RSV4 X-GP 2026 ก็มาพร้อมท่อไอเสีย Akrapovic ไทเทเนียมที่ไม่เพียงแต่เบาแต่ยังให้เสียงคำรามที่เร้าใจสมกับการเป็นซูเปอร์ไบค์ระดับท็อป เสียง V4 ที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้หลายคนต้องเจิ้นเวลาบิดคันเร่ง สำหรับราคาจำหน่าย Aprilia RSV4 X-GP 2026 เปิดตัวอยู่ที่ประมาณ 1,450,000 บาทในตลาดยุโรป และคาดว่าหากนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยราคาน่าจะอยู่ราวๆ 1,800,000 ถึง 2 ล้านบาทขึ้นอยู่กับค่าภาษีและค่าขนส่ง ถือว่าเป็นราคาที่สูงแต่ก็คุ้มค่ากับสมรรถนะและเทคโนโลยีระดับสนามแข่งที่ได้มา สรุปแล้ว Aprilia RSV4 X-GP 2026 คือการผสมผสานระหว่างความแรงความล้ำสมัยและดีไซน์ที่สวยงามเหมาะสำหรับคนที่ต้องการสุดยอดซูเปอร์ไบค์ที่แตกต่างไม่เหมือนใคร และอยากได้ประสบการณ์การขี่ที่ใกล้เคียงกับรถแข่ง MotoGP มากที่สุดหากคุณเป็นแฟน Aprilia หรือกำลังมองหารถที่มีทั้งสมรรถนะและเอกลักษณ์เฉพาะตัว คันนี้บอกเลยว่าไม่ควรพลาดแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับ Aprilia RSV4 X-GP 2026 คันนี้คุ้มค่ากับราคาที่เปิดตัวหรือไม่ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Bike Vibe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับโลกมอเตอร์ไซค์แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ